สวัสดีค่ะพบกับบ้านสวนออนซอนfamily กันนะคะ วันนี้เราจะมา พาไปเด็ดขี้เหล็กกันนี่ เด็ดเลย
นี่วิธีเด็ดอย่างนี้นะลูก เด็ดถ้าใบอ่อนเนี่ย
สรุปก็คือเด็ดจะเอาใบอ่อนๆ
ไม่ได้หอม เดี๋ยวปู่จะไปตัดมา ให้ พากันเด็ดอยู่นี่นะ โอ้โหช้อนมาชายไอ้เนี่ย เด็ดเป็นบ่เนี่ยเด็ด
อันอ่อนๆเด็ด
เนี่ยเด็ดอ่อนเนี่ย อ่อน กูจะไปตัดมาจากต้นมัน
ชิมเลย
จิ้มลงหนึ่งเลย อย่างนี้นะ เด็กๆเข้าป่าไม่ได้เดี๋ยวบุ้ง นี่มายืนเด็ดนี่ระวังหมด เดี๋ยวปู่จะไปตัดมาให้
เอา เอา
บายพี่โซนช่วยดูหน่อยว่าไหนอ่อนอ่อน
อ๋อหนูเจอใบอ่อนด้วยอ่ะ ตัวหนูเจอใบอ่อนด้วย
เด็ดเลย
บี
อันไหนที่มันเด็ดได้ก็เด็ดมา มือจะขมไหมเนี่ย
นายทูอยู่พูดได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
เด็ดไปเรื่อยๆ
นี่นะคะ ให้เห็นต้นชัดๆเลย
วันนี้เราจะไปเก็บที่รอบสระนะคะ
ตอนนี้เราจะไปเก็บที่รอบสระนะคะ จะต้องขับรถไปค่ะ ไม่เวอร์ เป็นอย่างคือตั้งใจมะเขือลงในแกงขี้เหล็ก
เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ ความขมของขี้เหล็กลดลงลูก หันแก้มเก็บคือ หันเฮาอยากกินบอระเพ็ดบ่ขมกินบักเขือพวงบักแข้งก้อนแล้วเนี่ยไปกิน บอระเพ็ดบอระเพ็ดก็สิบ่ขม เพราะฉะนั้นขี้เหล็กในขี้เหล็กมันขม ขันใส่บักเขือพวงลงไปในแกงขี้เหล็กมันสิให้รสขมหน่อยลงสิให้แซ่บ เข้าใจบ่ โอเค ไป
อายุ
โอ้นี่ไหม ไม่ใช่ไปแกงเห็นไหมแกงหรอเนาะ
อย่างอ่ะ
ผักหวานไหมลูก ถ้ามันลูกอ่อนๆแกงอร่อยนะเนี่ย ผักหวาน ผักหวานป่าผักหวานบ้าน
ทำไมมาทำรังกันเยอะจุง
กูทูบเอาไหม นะหนูชอบกินอ่ะ
เอาเด็ดมาอัน
นี่แหละ
เด็ดมาอัน
มันมียางนี่ลูกระวังยาง
นี่ อ่ะเอาทูกินให้ดู แซ่บ แต่มันจะหลุด
เอาใหม่ขออีกที
พูดดิ
ไหนคนหายไปไหนอ่ะโอ้ยอยู่พูดเอง โอ้ยไปรี่อยู่ตรงไหนวะ
มาขึ้นมา
มันหายตัวได้ต้น
มอง
ขึ้นรถ
เห็นตายิบไปทางหน้าทางนั้น
มันน่าจะมีแม่มด
ถึงว่าจะเห็นที่ไหนได้
นี่ไปเอาตัวนี้ด้วย
ไปเลย
ไม่เห็นที่ไหนได้ไม่เห็น
อ้าวไปแอบอยู่เนาะใครจะเห็น
มีแกงขี้เหล็กด้วยยอดกำลังอ่อนอยู่เลย
ตรงไหน
ตรงไหนลูก
ตรงที่หนูเอ็มลี่อยู่
แอมอรี่
อาฝ้าย อาฝ้ายตัดตรงที่มันหน้าขำออกด้วยนะ
ไปเป็น ไปซ่อนแอบอยู่
มันน่า
นี่ก้าจะเต็มเป็น
นี่ นี่สีเอาหยอดนี่ นี่สีหลุดอะไร
สวยละ
หนูจะตัดอะ
เนี่ยครับ
ถ้าตัดก่อนเด็ดมันจะเป็นงี้ แต่ถ้าเด็ดแล้วมันจะเป็นงี้
นี่ไหม
เด็ดเป็นบ้าบอกฝรั่ง
มา จับทะลุมันคมมันคม
ใหม่แน่นอน
นั่นก็คือ
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อ
ตาก้อนใครอะ
แต่ว่าต้องให้ผู้ติดตามถึง50คนก่อน
โอ้ยเกิน50ละ
ชัวร์
ถั่ว100 กว่าละ เนี่ย100 กว่าละคนติดตาม
เอาพรุ่งนี้ก็ให้พ่อผมเป็นตากล้อง นี่คือขี้เหล็กที่เราเก็บได้เยอะมากเลย
แค่นี้ก็พอกินแล้ว อย่าให้มันหกดิลูก
เกือบเต็มตะกร้าแต่ว่า ถ้าเต็มตะกร้าเดี๋ยวมันจะกินไม่หมดแกงไม่หมดด้วยพรุ่งนี้เราจะมา แกงผักขี้เหล็กให้ดูกัน
ขอตัวกลับบ้านไปเก็บ
บ๊ายบายฝากกด
ลามาขึ้นรถ
แช่ก่อนหนูแช่ก่อน
แชร์ก่อน แชร์ก่อนกับพระเอกเร็ว
ไปโอทูแชะก่อน
ใครจะแช่มั่ง
ไปแชะไปยืนข้างพี่อินดี้
ไปแชร์กันดิ มาเร็ว
ไปเร็วๆ3คน
เร็วเร็วแชร์กับทุ่ง
ไปขึ้นรถ
กินหลาย แซ่บกิน
กินก็ไม่กินแล้วจังใจ
เป็นสมัย
แกงขี้เหล็กแซ่บแซ่บใช่ไหมล่ะชวน
เอาเด็กๆไง
นี่มันนั่งน้ำปลอม
ชมผลงานตัวเองเนี่ยอร่อยสุดยอด แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค อุ้ยห่อนกับบ่บอก
ไม่สวดหอนหอนหามเอ้ย
มีหมกปลาใช่ไหม
นี่แหละมันจังได้ยอดวิว
อย่าตัดออกนะ
มันเสียงหัวเราะ
อย่าตัดออกนะใส่ไปเลย
โอ้ยเป็นอาหารข้าวหรือว่ากินขึ้นเหรอ
เป็นคลิปตลก เป็นอันตลกของในเรื่องคลิปเรา
ปุ๊บ
เรื่องตลกเรื่องตลก
ผู้ใดมาเยี่ยม
เวลาบรรยายหน่อยสิ
โอ้ยร้อนป่ะ เออมานั่งดิ
ประทูบรรยายหน่อยสิ
น้ำยังกี่คักเจ้
มานั่งออกคลิปออกคลิปปูเร็ว
มาพี่อีนี่
กินแกงขี้เหล็กฮ้อนๆมา
มา
อย่า
เถอะ
มาจี้ล่ะโอจีมานั่งจี้ล่ะ
บ่หูจักเป่ากันวะ
ว้าแกงขี้เหล็กร้อนมาก
อาหารเจียงมื้อนี้ตัว มีทั้งหมกปลามีทั้งแกงขี้เหล็ก
โอ้ร้อนร้อนเดี๋ยวพ่อต้องแบ่งออกก่อนมันร้อน
ไม่กินนะ
อืม
ร้อนเหรอ
ใช่
ร้อนตัววันนี้
ลวกดินลวกดินเด้อ
นึกว่าจะอร่อยดีไหนได้
ฮ้อน
อร่อยมากนะคะท่านผู้ชมนะแม่ลูกนี่แหละเก่งด้วย
ลุกดี
มันได้เก่ง
ลุกขึ้นมา
บอกท่านผู้ชมว่ากินอร่อยมาก ถู
มากิน
ไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะ
ตับตะไคร้ด้วยนะ
บ๊ายบาย